ข้าคือศิษย์ลำดับสามของประมุขแห่งสมาคมโลกสวรรค์ วีโซยอน เจ้าเองก็ ช่วยรอข้าเดี๋ยวหนึ่งนะ วิญญาณสีคราม เจ้าแอบไปทิ้งไข่ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จะว่าไปนี่เจ้าแต่งงานแล้วเหรอ ใช่ที่ไหนกันเล่า พอพูดถึงเรื่องสมัยก่อนทีไร เจ้าก็มักจะบอกปัด ว่าตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะพูดถึงมันตลอดเลยนี่ แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ น้อย อย่าว่าแต่ลูกเลย แค่แต่งงานข้ายังไม่เคยเลยด้วยซ้ำ เฮ้ย จะยังไงก็เถอะ นางไม่ใช่ลูกหลานของข้าอย่างแน่นอน แล้วทำไมถึงได้คล้ายกันขนาดนี้ อย่างกับเป็นฝาแฝดยังไงอย่างนั้นเลย แต่ถ้าจะให้เทียบก็พอจะพูดได้ว่าบรรยากาศแตกต่างกันได้อยู่ หากทางวิญญาณสีครามให้บรรยากาศที่สุขุมแล้ว ทางนางก็ให้บรรยากาศที่สดชื่นกว่ากันเยอะเลย ก็นะ ข้าเองก็หน้าตาคล้ายกับมอกกยองวุนเป็นอย่างมาก จะให้พูดว่าอะไรแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นซ้ำสองก็ไม่ได้ ทำไมเจ้าถึงจ้องหน้าข้าแบบนั้นล่ะ อย่าบอกนะว่าเจ้าหลงข้าเข้าให้แล้ว จะเป็นไปได้ยังไงกัน ขออภัยที่ข้าแนะนำตัวช้าไปด้วย ข้าผู้ชิงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งไปเมื่อไม่นานมานี้ มอกกยองบุญ หืม เขาเองก็หน้าตาหล่อเหลาไม่เบาเลยนี่ แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือความสามารถด้านวิชาการต่อสู้ของเขา ทั้งที่อายุยังน้อยอยู่เลยด้วยซ้ำ แต่กลับแข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลยเหรอ คนแบบนี้ซื้อใจไว้ก่อนแต่เนิ่นๆก็ไม่เสียหาย จะว่าไป อ่า ก่อนที่จะคุยอะไรกัน ข้าขอถามอะไรสักสองอย่างได้หรือไม่ ได้สิ ขอบคุณยิ่งนัก อย่างแรก ข้าอยู่ที่นี่ได้เพียงแค่สองชั่วยามเท่านั้น อย่าห่วงเลยเรื่องนั้นเดี๋ยวข้าจัดการให้ ขอบคุณในความร่วมมือ อย่างที่สอง ชีวิตของข้าเกือบตกอยู่ในอันตรายเพราะคนที่อยู่ตรงนั้น ข้าจึงอยากขอให้มีการชดใช้ในส่วนนั้นมาด้วย ชดใช้เหรอ ในเมื่อข้าเกือบจะต้องตายไปทั้งๆแบบนั้น ข้าจึงอยากจะขอรับชีวิตของทางนั้นไปด้วย แต่หากทำแบบนั้นก็จะทำให้ท่านต้องเสียลูกน้องที่แสนจะจงรักภักดีคนหนึ่งไป ข้าจึงอยากขอรับเป็นค่าทำขวัญที่เทียบเท่ากันไปแทน หือ ดูเขาสิ ทั้งที่อยู่ในเวลาแบบนี้ก็ยังมีหน้ามาขอค่าทำขวัญได้อีกนะ แบบนี้ดูจะไม่ได้มีดีแค่วิชาการต่อสู้เพียงอย่างเดียว แต่ว่าย่อมได้ ขอรับ จะบอกว่าเจ้าอยากได้ชีวิตของเขาใช่ไหมล่ะ เช่นนั้นก็มาสังหารเขาเสีย ทางข้าก็ขอโทษไปแล้ว แถมยังหักข้อมือของเขาไปอีกด้วย แต่แล้วเจ้ากลับมาบอกว่านั่นยังไม่เพียงพอ แบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ แต่หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างข้าก็ไม่รู้ด้วยนะ ที่ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รับรู้ด้วยมันหมายความว่ายังไง อ่า ข้าจะบอกอะไรเจ้าไว้ให้นะ คนคนนี้คือศิษย์ของราชันดาบผู้เลื่องชื่อยอบอุยซอน หากข้าเข้าใจไม่ผิด ท่านกำลังห้ามไม่ให้ข้าทำอะไรที่อาจจะมาเสียใจเอาทีหลังอย่างนั้นสินะ ถึงจะใจกล้าแค่ไหน แต่หากเขายอมหยุดแค่นี้ก็หมายความว่าเขามันเป็นพวกที่เก่งแต่ปาก พอเอาเข้าจริงก็ไม่กล้าเท่านั้นแหละ ดูสิเจ้าจะเอายังไงต่อ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้ อาจารย์ของเขาคือราชันดาบผู้เลื่องชื่อคนนั้น ข้าก็คงต้องถอดใจ ข้าเองก็กลัวถึงผลที่ตามมาด้วยเช่นกัน สุดท้ายก็มีดีแค่นี้เองเหรอ ช่างน่าผิดหวังนัก ฮะ เอานี่ไปกิน เออ ไอ้เวรนี่แกทำบ้าอะไรของแกวะ อ้าว เมื่อกี้แกพูดอะไรออกมาใช่ไหม หา นางบอกเอาไว้ว่า หากเจ้าพร่ำอะไรออกมาอีก จะจัดการเจ้าทันทีเลยนี่ แล้วแกก็ดันหลุดปากพร่ำอะไรออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ หน่อย ฮะ อ่า แบบนี้แย่แน่ ทีแรกข้าว่าจะเล่นงานแกสักทีแล้วก็ปล่อยไปแล้วแท้ๆ แต่ดูเหมือนว่าแกคงได้ตายอยู่ที่นี่เป็นแน่ โอ้โห เล่นยืมมือคนอื่นมาจัดการแทนแบบนี้ ที่แท้ก็เล็งจะให้ข้าเป็นคนฆ่าเขาแทน เพื่อที่ราชันดาบผู้เลื่องชื่อจะมาโทษเขาไม่ได้งั้นสินะ เจ้านี่มันอวดดีเป็นบ้า มันแม่นางน้อย ขืนท่านฆ่าข้าทั้งแบบนี้ท่านอาจารย์ได้ แกนี่มันน่าขายหน้าจริง ว่าไงนะ ถึงกับกล้ายกอาจารย์มาอ้าง เพื่อจะให้แม่นางน้อยกลับคำพูดของตัวเองเนี่ยนะ เลิกทำให้เกียรติของแม่นางน้อยของแกต้องเสื่อมเสีย แล้วยอมตายไปแต่โดยดีซะเถอะ แกไอ้สารเลวเอ้ย ฮ่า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  น่าประทับใจมาก ทั้งที่เวลาสั้นๆเพียงแค่นั้น แต่กลับคิดแผนออกมาได้แบบนี้ ข้าก็นึกว่าจะเป็นพวกเก่งแต่ปากซะอีก แต่ว่าเจ้าเองก็คิดเผื่อไว้หรือเปล่า หากข้าฆ่าเจ้าตรงนี้ซะทุกอย่างก็จบลงแล้ว หืม มันก็ แล้วนี่ท่านเองก็คิดจะทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า ทั้งใจกล้าแถมยังอวดดีซะเหลือเกิน ข้าชักจะชอบเจ้าขึ้นมาแล้วสิ เจ้านี่มันเป็นคนประเภทที่ข้าอยากจะมีไว้เลย เอานี่ไป มันแม่นางน้อยนี่มัน นั่นมันคือตาที่ใช้ยืนยันตัวตนของข้า การยกตาประจำตัวให้ไปแบบนั้นก็หมายความว่าข้าจะยอมทำตามคำขอของเจ้าหนึ่งอย่าง ทำไมถึง นั่นมันคือราคาที่ใช้แลกกับชีวิตของยอบอุนซอน เจ้าบอกมาเองไม่ใช่เหรอว่าเจ้าต้องการแค่ค่าทำขวัญที่มีค่าพอๆกับชีวิตของเขาน่ะ ข้านึกว่านางจะเลือกฆ่าคนของตัวเองทิ้ง หรือกลับคำที่ให้ไว้ซะอีก สรุปว่านางก็ไม่ได้โง่สินะ เช่นนั้นข้าจะขอรับไว้ด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องขอบคุณกันหรอก ถือซะว่าเป็นการลงทุนจากข้าก็แล้วกัน ลงทุนเหรอ ผู้ชิงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยมอกกยองบุญ เจ้าจงมาเป็นคนของข้าซะ เจ้าเองก็น่าจะพอเดาได้แล้ว ข้ากำลังเล็งตำแหน่งประมุขแห่งสมาคมโลกสวรรค์อยู่ เพื่อการนั้นข้าจึงต้องการผู้ที่แข็งแกร่งเป็นจำนวนมาก มากับข้าสิ ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดีเลย ต้องขอโทษด้วย ข้าขอปฏิเสธ พอดีข้ามันเป็นพวกที่ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งน่ะ อย่าพูดให้ขำไปหน่อยเลย เจ้าก็แค่ไม่อยากมายุ่งกับข้า เพราะข้ามันอ่อนแออย่างนั้นใช่ไหม กลับกันแล้ว ศิษย์พี่ของข้าก็มีแต่พวกเก่งๆอยู่ในมือทั้งนั้น แต่ไม่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหน เจ้าก็หาคนที่ให้การดูแลเจ้าเป็นอย่างดีเฉกเช่นข้าไม่ได้แน่ และในท้ายที่สุด ช่วงเวลาที่เจ้าต้องตัดสินใจก็จะมาถึง แล้วเจ้าคิดว่าทางที่เจ้าเลือกในตอนนั้นจะเปิดโอกาสให้เจ้าได้อย่างนั้นหรือ แน่นอน หากตอนนั้นท่านยังต้องการตัวข้าอย่างแรงกล้าอยู่ละนะ สายตาแบบนั้น เขาพูดจริงสินะ หากเจ้ายังเป็นคนที่ข้าปรารถนาจะได้มาอย่างแรงกล้าแล้วล่ะก็ นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าต้องกลับไปมือเปล่า หลังจากที่พยายามชักชวนคนอื่นแบบนี้ เจ้านี่ดูจะมั่นอกมั่นใจเสียจริงนะ แม่นางน้อยรอข้าด้วยขอรับ อ่า ดาบของข้ามัน งั้นก็มาคอยดูกันว่ามันจะจริงอย่างที่เจ้าว่ามาหรือเปล่า แล้วข้าจะตั้งตารอ ข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องผิดหวังอย่างแน่นอน